สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีเรื่องราวจากเกมวอลเลย์บอล KOVO วีลีกของเกาหลีใต้ในแมตช์ล่าสุดที่จบลงไปเมื่อช่วงหัวค่ำวานนี้ที่มีนักวอลเลย์บอลสาวชาวไทยของเราลงแข่งขันด้วยมาเก็บตกให้ได้ฟังกันกับมุมมองความคิดเห็นของแฟนลูกยางชาวเกาหลีถึงผลงานของเซตเตอร์สาวไทยอย่างพรพรรณในแมตช์สุดมันที่ทีม ไอ บี เค บุกไปพ่ายกับทีม Pink Spider ที่มีคิมยอนคยองนำทัพไปแบบสุดสูสีโดยสกอร์ สามต่อสอง เซตในแบบที่เซตตัดสินต้องสู้กันถึงการดิวที่จบลงด้วยชัยชนะของเจ้าบ้านที่ สิบแปดต่อสิบหก ที่ถือเป็นแมตช์การแข่งขันที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนวอลเลย์บอลที่ได้รับชมกันเป็นอย่างมากโดยที่หลังจากที่จบเกมแมตช์นี้เฮดโค้ชของทีมฮึงกุก Pink Spider อย่างมาเซโล แอบบอนดันซาก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับในฝีมืออันยอดเยี่ยมของเซตเตอร์สาวชาวไทยอย่างพรพรรณเกิดปราดด้วยซึ่งเขาได้กล่าวถึงเธอหลังเกมนัดนี้ว่า มันถือเป็นเกมที่ยากเลยสำหรับ เอ็ม บี ของเราในการที่ต้องต่อกรกับผู้เล่นอย่างพรพรรณและเธอก็ไม่ยอมแพ้จนกระทั่งจบที่นอกเหนือจากนี้เขาก็ยังได้ชื่นชมเซตเตอร์สาวชาวไทยที่เป็นคู่แข่งของเขาในเกมนี้ต่อไปอีกด้วยว่า ผมคิดว่าเธอสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนทางด้านมือเซตของทีมเจ้าถิ่นอย่างพักเคจินก็ได้มีการออกปากชื่นชมการเล่นของชมพู่พรพรรณด้วยว่า ฉันคิดอยู่เสมอว่าเธอนั้นเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆฉันชอบการเล่นที่เธอสามารถหนีการสกัดกั้นด้วยการเล่นที่มีความรวดเร็วของเธอ ซึ่งในวันนี้มันก็เช่นกัน โดยนอกเหนือจากนี้ทั้งสื่อของเกาหลีเองก็ได้มีการเขียนถึงพรพรรณในบทความข่าวนี้โดยเฉพาะด้วยว่า พรพรรณคือผู้เล่นโควต้าเอเชียที่สำคัญมากซึ่งถูกเลือกเข้ามาก่อนฤดูกาลนี้และก็ได้เป็นที่รักของแฟนวอลเลย์บอลหลายๆคน โดยในการโหวตเลือกผู้เล่นออลสตาร์เธอก็ได้มีชื่อให้เป็นเซตเตอร์ของ V-Star อย่างน่าภาคภูมิใจ และท่ามกลางผู้เล่นโควต้าเอเชียพรพรรณก็ได้เป็นเพียงคนเดียวที่ได้รับเลือกโดยการโหวตของแฟนคลับ และในเกมแบบนี้พรพรรณก็ยังคงสามารถนำทัพในการโจมตีของทีมด้วยการจัดการเกมของเธอได้อย่างเชี่ยวชาญ ซึ่งพรพรรณนั้นก็มีความโดดเด่นในด้านของเกมรุกด้วยในแมตช์นี้เธอประสบความสำเร็จในการโจมตีที่มันทำให้ฮึงกุกหลุดการป้องกันโดยพรพรรณสามารถทำไปได้หกคะแนน ในขณะที่ทางด้านของโค้ชคิมโฮชุนของทีม ไอ บี เค Altos ที่เป็นอดีตมือเซตก็ได้ออกมาแสดงความเคารพต่อพรพรรณในผลงานของเธอด้วยโดยที่เขาได้ยิ้มแล้วก็กล่าวว่า มันเป็นความจริงที่ต้องยอมรับเลยว่า ถ้าการเสิร์ฟและการรับบอลมันดีการเซตบอลของพรพรรณมันก็จะเปล่งประกาย แต่ณตอนนี้ เรายังคงขาดความแม่นยำกันเล็กน้อยในการเสิร์ฟผมจึงไม่คิดว่าพรพรรณจะถูกประเมินในเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้ ตัวรุกของเรายังจำเป็นที่ต้องสามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำมากขึ้น แต่สำหรับในส่วนของแฟนลูกยางชาวเกาหลีนั้นพวกเขาจะมีความรู้สึกต่อผลงานของมือเซตชาวไทยของทีม ไอ บี เค ในแมตช์ล่าสุดนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนลูกยางชาวเกาหลีคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงการให้สัมภาษณ์ของโค้ชทีม ไอ บี เค ว่า มันดีที่คิมโฮชุนนั้นมองว่าผู้เล่นตัวรุกต้องรับผิดชอบมากกว่าการเซตของพรพรรณ มันน่าผิดหวังในเวลาที่พวกเขาไม่สามารถจบสกอร์ในแบบที่มีบล็อกเดี่ยวได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกถึงเกมสุดมันแมตช์นี้ด้วยความประทับใจว่า ฉันยินดีมากเลยที่ได้ดูเกมนี้ มันเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ที่ได้ดูในสนาม การจ่ายบอลของพรพรรณหลาย ๆ ครั้งมันน่าประทับใจอย่างแท้จริง และการโจมตีจากแดนหลังของอาเบอร์ครอมบี้มันก็ crazy มาก เพราะมันเฉียบคมและองศาในการยิงบอลที่เธอเลือกมันก็ยอดเยี่ยม แต่สำหรับคิมยอนคยองนั้น เธอได้อยู่ในคนละระดับกันไปเลย แม้ว่าเมื่อเทียบกับฤดูกาลก่อน เธอนั้นจะมีสภาพร่างกายที่มันด้อยกว่าเล็กน้อยก็ตาม ถ้าคุณได้ดูเกมแมตช์นี้ มันเหมือนกับอิตาลีที่เจอกับตุรกีเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มีมุมมองเพิ่มเติมว่า นี่มันเป็นเกมที่ ไอ บี เค เกือบที่จะเอาชนะได้โดยการเซตบอลของพรพรรณ แต่ทว่าคิมยอนคยองสามารถแปลงร่างเข้ามาสู่โหมดเทพ และ ไอ บี เค ก็พ่ายแพ้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมต่อไปอีกด้วยว่า นี่มันเป็นเกมที่ฉันรู้สึกว่าคิมยอนคยองนั้นคือผู้เล่นระดับโลกมากแค่ไหน และฉันเองก็คิดด้วยว่า ฉันก็สามารถได้เห็นถึงความสำคัญของเซตเตอร์อย่างพรพรรณในขณะที่ดูเธอเล่น ถึงแม้ว่าเธอจะพ่ายแพ้ในเกมแมตช์นี้ แต่ฉันก็ต้องการให้กำลังใจและก็ขอชื่นชมโค้ชคิมโฮชุนด้วย ที่ฉันสนับสนุนเขามาอยู่เสมอ ฉันเชื่อในการเลือกของเขามาตั้งแต่ต้นแล้ว ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มากล่าวถึงผลงานของพรพรรณในเกมแมตช์ล่าสุดนี้ว่า พรพรรณเนี่ยดูเหมือนว่าเธอยอดเยี่ยมจริงๆ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยความประทับใจในศักยภาพของเธอด้วยว่า พรพรรณนั้นสามารถไว้วางใจได้อย่างยิ่ง ส่วนแฟนเกาหลีคนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองถึงการเล่นของสาวไทยของเราว่า ในเกมวันนี้ได้ดูพรพรรณเซต มันคือศิลปะอย่างแท้จริง ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงการเซตของเธอในจังหวะดังในภาพนี้ด้วยว่า มันเป็นความจริงที่ว่าการเซตของพรพรรณที่เข้าหาเน็ตนั้นมันเป็นตำนานอย่างแท้จริง ช่างฉลาดอะไรอย่างนี้ ส่วนแฟนลูกยางคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกถึงสาวไทยของเราว่า ฉันต้องการที่ได้เห็นพรพรรณเล่นอยู่ในวีลีกไปตลอดชีวิต ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงพรพรรณด้วยความทึ่งว่า พรพรรณนั้นสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรกว่า แต่ฉันรู้สึกว่าเธอนั้นบล็อกได้ดีอย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปด้วยว่า นั่นมันคือความสามารถพิเศษ ที่ในเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์กึ่งถามต่อไปด้วยว่า พรพรรณเนี่ยเป็นเซตเตอร์ในประเภทการบล็อกหรือไม่ ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมถึงผลงานล่าสุดของเธอในครั้งนี้ว่า พรพรรณสามารถทำได้ถึงหกคะแนนและมีสามแต้มที่เป็นการบล็อก นี่มันยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง ที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกคนที่ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องความสูงอีกด้วยว่า พรพรรณและจินยอนคยองเนี่ยคือผู้เล่นที่เล่นได้ดีด้วยไซส์ของพวกเธอ พรพรรณสามารถบล็อก ชินยอนคยองคุด ที่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปด้วยว่า จองมิน พรพรรณและจินยอนคยองนั้นคือสามผู้เล่นที่เป็นกุญแจสำคัญของทีม ส่วนมินจีและพโยสองคนนี้เพียงจำเป็นต้องใช้เซนส์ของพวกเธอสักน้อย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า พรพรรณและจองมินมีแมตช์ที่มันดีเลยในวันนี้ ส่วนแฟนเกาหลีคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงประสิทธิภาพในการเล่นของพรพรรณว่า พรพรรณนั้นมีการเล่นที่รวดเร็ว และเธอก็มีเคมีที่เข้ากันกับผู้เล่นตัวรุก ที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึง skill การเล่นของสาวไทยของเราต่อไปด้วยว่า การหลอกเล่นบอลสองของพรพรรณมันก็ค่อนข้าง work ด้วยเช่นกัน ซึ่งจากตรงนี้แฟนชาวเกาหลีคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมถึงบทบาทและความสำคัญของมือเซตอย่างพรพรรณต่อไปด้วยว่า เมื่อรอบของการแข่งขันมันได้ดำเนินมากขึ้นไป วอลเลย์บอลมันก็ยิ่งได้กลายเป็นเกมของเซตเตอร์มากยิ่งขึ้น ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นการเก็บตกเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้ถึงผลงานของสาวไทยของเราในเกมลีกลูกยางเกาหลีนัดล่าสุดที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงหลังเกมกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยในส่วนของโปรแกรมในแมตช์ต่อไปทีม ไอ บี เค Altos ของพรพรรณเกิดปราดจะมีคิวที่จะพบกับทีมกวางจูเปปเปอร์แบงค์ในช่วงเย็นวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ ก็มารอเชียร์พรพรรณและเพื่อนร่วมทีมให้สามารถกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ